วันนี้หนูจะมารีวิวไปเล่นของเล่นที่โลตัสกัน
นี่ก็มาถึงโลตัสแล้วนะคะ เป็นโลตัสที่สมุทรสงครามนะคะ น้องฝันเล่นอะไรอยู่คะเนี่ยนี้
เล่นขายของ
เล่นขายของเขาก็มี
ขายไอติมขายช็อกโกแลตขายอะไรอย่างเงี้ย
ขายไอติม
ของกินสำหรับกินเล่นอ่ะ แล้วก็มีกาแฟด้วย
มีกาแฟด้วย เขาก็แบ่งเป็นโซนๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพวกเหมือนเป็นพวกเค้กเบเกอรี่อบได้ มีที่ล้างจานด้วยเหรอ
ใช่
สนุกสนาน นี่คุณแม่ก็เข้าไปเล่นกับน้องด้วยนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์เหมือนมีพ็อปให้ใส่แต่งตัวเป็นแม่ครัวเหรอลูก
ใช่
เอ้าอันนั้นโซนอะไรอ่ะ
ก็เหมือนกัน
เหมือนกันจะทำอาหารใช่ไหมคะ
ใช่
สนุกไหมลูก
สนุกมีเครื่องซักผ้าด้วยเมื่อกี้
เหมือนเขาจัดโซนใหม่นะคะ ก็เลยลองพาน้องไปเล่นนะคะ น้องก็ชอบมากเลยนี่
ไม่ต้องห่วงเพราะว่ามีคนดูแลด้วย
มีคนดูแลด้วย อันนี้เขาเรียกอะไรอะลูก
ใช่
ตัวต่อเหรอ
ตัวต่อ ตัวใส่
โอ้
ต่อสวยไหมล่ะ
นี่ใครสวยกว่ากัน แย่งกันไปแย่งกันมา เขาก็มีโซนตัวต่อ โซนขายของ โซนลูกบอล แล้วก็ทราย นะคะไม่เข้าไป อันนี้ออกมาแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โซนของเล่นนะคะ ใน1วันของน้องค่ะ